สวัสดีจ้าเด็กๆนะคะสำหรับวันนี้นะคะ krunit ก็จะพามาฝึกอ่านทำนองเสนาะนะคะ บทกาพย์เห่เรือ ตอนเห่ชมเรือกระบวน ในบทนี้นะคะจะมีในสองส่วนก็คือ ส่วนที่เป็นโคลงสี่สุภาพ แล้วก็เป็นกาพย์ยานีสิบเอ็ดนะคะ ไปกันเลยค่ะ ปางเสด็จประเวศดาวชลาลัย ทรงรัตนพิมานชัย กิ่งแก้ว พรั่งพร้อมพวกพลไกล เห็นเห เรือกระบวนต้นแพรว เปริดพริ้ง พายทอง พระเสด็จ โดยแดนชน ทรงเรือต้น งามเฉิดฉาย กิ่งแก้วแพรวพันนารายณ์พายอ่อนหยับ จับงามงอน นาวาเห็นเป็นขนาด ล้วนรูปสัตว์แสนยากร เรือริ้วทิวธงสลอน สาครลั่น ครั่นคลื่นฟอง เรือครุฑ ยุดนาคหิว ลิ้วลอยมา พาพันพยอง พลพายกลายพายทอง ร้องโฮเฮ โอเฮมา สรมุกมุกสีดาน เพียงพิมานผ่านเมฆา ม่านกรองทองรจนา หลังคาแดงแย่งมังกร สมัดชัยไกรกาบแก้ว แสงแวววับ จับสาคร เรียบเรียงเคียงคู่จร ดังร่อนฟ้า มาแดนดิน สุวรรณหงส์ทรงผู้ห้อย งามชดช้อยลอยลังสิน เพียงหงส์ทรงพรหมิน ลินลาด